เกิดเหตุคนร้ายปล้นชิงทรัพย์ย่านดอนเมือง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายรายเดียวกันกับที่ก่อเหตุในช่วงนี้ ทางตำรวจยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ ถ้าหากใครพบเห็นผู้ต้องสงสัยเป็นชายรูปร่างผอมสูงประมาณ 185 เซนติเมตร สวมเสื้อคลุมสีดำ มักก่อเหตุในช่วงเวลา 5 ทุ่มถึงตี 2 หากทราบเบาะแสกรุณาแจ้งมาที่
โอ้โห ช่วงนี้ข่าวฆาตกรโรคจิตมันเยอะจริงๆเลยอะสงสัยผู้หญิงบอบบางอย่างฉันคงต้องระมัดระวังตัวซะละ
โอ้โหอย่างคุณเนี่ยนะ แค่อ้าปากเขาก็กลัวกันหมดแล้วครับ
นี่จะตายไหมถ้าสักวันหนึ่งไม่กัดไม่จิกฉันเนี่ยฮะถ้ารู้อย่างนี้นะฉันไม่ทำสัญญาเช่าบ้าบออยู่กับแกหรอก
ตายตาย โอ้ยไม่ได้อยากอยู่ด้วยเลยเนี่ย
แล้วก็เก็บข้าวของย้ายออกไปเลย
เออ
แต่ก่อนไปจ่ายค่าเช่าเดือนนี้มาก่อนด้วยจ่ายค่าเช่ามาเดี๋ยวนี้นะ
เออ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เพิ่งกลับมาเหรอครับ อ๋อครับผม วันนี้อากาศดีนะครับ ครับอากาศดีครับ งั้นผมขอตัวแล้วครับผม อะไรวะ คนเขาชวนคุยก็ไม่ยอมคุย
แม็กซิมัมอะแม็กซิมัมดูดิเขาจัดคอนเสิร์ตใหญ่มากอะ
มากเลยนะเนี่ย
มีหน้าเดียวเหรอเออมีหน้าเดียวโอ้สวย
หล่อเนาะ
คอนเสิร์ตดูดีมากอะ เวทีสวยมากเลยเนาะเจเนาะ
อ้าวมานั่งทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
อ้าวคุณเจนมาแล้วเหรอครับ
ตายกันเลย
เจนของเจกลับมาแล้วเหรอจ้าเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอ่ะ
โอ้ไม่เหนื่อยครับเจ๊
นี่เจ๊เมื่อกี้เจ๊ยังบอกว่าพี่แม็กซิมัมของเจ๊หล่ออย่างนั้นหล่ออย่างนี้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงอ่ะยังไงอะใจของเจอะน่ารักที่สุดอยู่แล้วจริง
แม็กซิมัมไหนล่ะครับเจ๊ เฮียขอไม่เหมือนเดิมชาม
ได้
ไม่เหมือนเดิมนะ
ได
เหมือน้เดิมไม่กินนะ
ได้
ไม่จ่ายนะ
เรื่องโกงต้องตีไงเนี่ยเออได้
นี่ไงแม็กซิมัมที่เขาเป็นดาราอยู่ตอนนี้เห็นป่ะคอนเสิร์ตเขาใหญ่อลังการมากเลยนะ นายอะบ้านนอกไม่รู้จัก
โอ้ใช่สิครับผมเป็นคนบ้านนอกแหมไม่เหมือนคุณแม่คนในเมือง
อ้าวแน่นอนทำไม
โอ้โห
เมืองไหนครับคุณเจน
เมืองสุพรรณครับ
โอ้ยพอแล้วนี่พวกลือทะเลาะอะไรกันทุกวันไม่อยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้
บอกแล้วว่าให้เจนะยายไม่กับเจรับรองนะเจดูแลอย่างดีเลยอ่ะ
ไปเลยเอาไปเลย
และเจไม่คิดจะรับยามินิไซไว้ในดวงใจบ้างเหรอครับ
ไหนมาดูใกล้ๆสิ นี่แน่ ไอ้ยาใหม่
โอ้
หน้าอย่างแกนะ100 ปียังเร็วไปอยาก
เนี่ยดูบทดิ
เออว่าแต่มีใครได้คุยกับคนที่เขาอยู่ข้างห้องผมบ้างไหมครับ
เฮ้ยฉันเคยเห็นน่ะเขาอะชอบใส่หน้าปิดหน้าปิดตาไปหมดเลยอะฮะที่แบบเวลามันกลางวันแล้วแดดก็ร้อนขนาดเนี้ยใส่เสื้อคลุมด้วยนะเออ
ใช่ ใช่คนนั้นแหละคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
ตัว ไม่เคยเห็นเลยนะ จริง
ใช่คนนี้แหละ
ดูมันสิ เพิ่งจะกลับมาตอนเนี้ยกลางค่ำกลางคืนแต่ออกไปข้างนอกใส่ทั้งแว่นใส่ทั้งผ้าปิดปากทำไมมันต้องทำตัวลับๆล่อๆด้วยวะ น่าสิครับ
ว่าคงจะเป็น ไอ้ที่ออกในข่าวว่าที่ว่ามันปล้นจี้อะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ย
นี่
เจนเจ๊กลัว
โอ้ยเจ๊นี่มึงเวอร์ตลอดเลยนะ
คงไม่อย่างนั้นหรอกมั้งเขาคงแบบเป็นคนขี้อายไม่ค่าเปิดเผยตัวจริงมากกว่าครับ
เฮ้ยไม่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 หรือว่าเขาแบบหน้าตาขี้เหร่มากเหมือนแอดดี้ผีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบไม่กล้าจะเปิดให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แน่เลยอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่หรอกผมว่าทำตัวลับๆล่อๆอย่างนี้นะ
ว่า ว่า
หืมอะไรยาใหม่
ว่า
ว่าอะไร
ผมก็ไม่รู้
โอ้โห
ตัว
แล้วเราทำไงต่อดีเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ต้องสืบ
โอ้ สวัสดีครับทุกคน
อ้าว
ว่าแต่กำลังทำอะไรกันครับ ดูเหมือนหน้าทุกคนกำลังนินทาใครอยู่ใช่ไหมครับ
เนี่ยเราอะกำลังสงสัยอยู่ในคอนโดเราอะมีโจรปล้นจี้อยู่
ใช่ครับพวกเราก็เลยจะร่วมมือกันจับแต่ว่ายังไม่รู้จะทำไงดี
ใช่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอะเป็นโจรไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรเราบ้างนะ
<laughs> ถ้างั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องวางแผนเนี่ยผมถนัด
ก็ใช่นะสิ
โอ้ย
แหมถ้าพี่ไม่ได้เป็นคนวางแผนเนี่ยฉันกับตาเจนก็คงไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรอกเนาะ ดีจังเลยนะ
คนแผนเยอะ
ว่าแต่เราจะทำยังไงดีครับ
เจ๊ครับ
เฮ้ย
สุดยอดอ่ะ